สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอการใช้กราฟ Linear Scale กับกราฟ Log Scale คืออะไรและวิธีการใช้งานแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่รู้ว่า Log scale คืออะไร คือ Linear scale เนี่ยมันใช้กับกราฟทั่วไปอยู่แล้ว แต่ว่า Log scale เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอว่าวิธีการมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ การใช้งานเนี่ย Linear scale เนี่ยก็ใช้กับกราฟทั่วไปอยู่แล้วนะครับ คือปกติเนี่ยการตั้งค่าของกราฟเนี่ยจะเซตค่าเป็น default อยู่แล้วเป็น Linear scale นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ Log scale นะครับ Linear scale ใช้กับดูกราฟทั่วไป แต่ว่า Log scale เนี่ยจะใช้กับดูกราฟพวกแบบช่วงราคาพวกหุ้นหรือกราฟราคาสินค้าต่างๆ ที่วิ่งต่างโซนกันมากๆนะครับซึ่งเช่นแต่ก่อนเนี่ยวิ่งอยู่แถวบาท สอง บาท แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยวิ่งเป็นร้อยอย่างเงี้ย คือมันต่างโซนมากๆ พอมันต่างโซนมากๆเนี่ยกราฟที่ก่อนหน้าเนี่ยช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันจะแบบเห็นเป็นเส้นเล็กๆ เป็นเส้นตรงเล็กๆนะครับ คือไม่เห็น pattern ไม่เห็น movement การเคลื่อนไหวของราคานะครับ จากกราฟตัวอย่างนะครับจะเห็นได้ว่าซ้ายมือเป็น linear ขวามือเป็น log นะครับ อันนี้เป็น Tasco รายเดือนนะครับ เห็นได้ว่าทางซ้ายมือเนี่ยพอในช่วงก่อนแรกๆเนี่ยเราแทบไม่เห็นการจุดการเคลื่อนไหวของมันเลย แต่พอขวามือเนี่ยเปลี่ยนเป็น log ปุ๊บเราเริ่มเห็น movement การเคลื่อนไหวของช่วงก่อนหน้าของมันแล้วทั้งหมดแล้วอ่าอย่างเงี้ยมันทำให้อ่าการใช้กราฟ Log scale ในรูปแบบเนี้ยมันดีมากยิ่งขึ้น เราสามารถหา pattern ในการตี pattern ได้ดีขึ้นนะครับ หาการวัดเป้าหมายได้ดีขึ้นนะครับ การใช้ linear และ Log scale อ่าในการใช้ Log scale ของหุ้นที่มันช่วงมันแตกต่างกันมากๆนะครับ ผมมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับสำหรับกราฟตัว Bitcoin อ่าเนี่ยครับนักลงทุนจะเห็นได้ว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด ลงไปเนี่ยนะครับก่อนหน้าปี สองพันสิบเจ็ด กราฟแทบเป็นเส้นตรงเลยนะครับ คือเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันมันมันเล่นกันแถวโซนแบบตรงเนี้ย คือตอนเนี้ยปัจจุบันมันไปไกลมากแล้วทำให้เราไม่เห็นการเคลื่อนไหวของอ่า pattern ก่อนหน้านะครับ คือไม่เห็นการเคลื่อนไหวของรูปแบบการแกว่งตัวของราคาในในช่วงก่อนหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเราแก้ปัญหานี้ด้วยตัว Log scale นั่นเองนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Log scale นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวผมออกนิดนึงนะครับ ตรง Trading View เนี่ยมันจะมีแกนตรงนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น Log scale ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะเห็น pattern ในการเคลื่อนไหวของการแกว่งตัวของราคาได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ดูภาพใหญ่ ดูภาพกว้างนะครับ คือแล้วก็ดูหุ้นที่มันแบบเปลี่ยนโซนราคากันเยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่านะครับเขาบอกว่ามันจะตีเส้นพวกหา pattern trend line ได้ดีดีกว่าในการใช้ Linear scale นะครับ ในการใช้แบบอ่า Log scale ในการดู pattern การแกว่งตัวนะครับสำหรับ มาร์ตินเจปริงนะครับนักนักเทคนิคชื่อดังเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ใช้ Log scale ในการดูกราฟเทคนิคตลอดเลยนะครับมาร์ตินเจปริงเนี่ยก็เป็นนักเขียนหนังสือทางเทคนิคที่ชื่อดังนะครับใครที่ศึกษาเทคนิคเนี่ยผมเชื่อว่าต้องรู้จักคนนี้เป็นแน่นอนนะครับซึ่งประโยชน์ของการใช้ Log scale เนี่ยมันตีเส้นแนวโน้มได้ดีกว่านะครับแล้วก็สามารถวัดเป้าหมาย price pattern เนี่ยได้ดีกว่าของ ตัว Linear scale นะครับเพราะว่ามันสมเหตุสมผลกว่านะครับคือที่มาของ Log scale เนี่ย มันต้องบอกว่า อย่างถ้านักลงทุนเนี่ย linear นะครับการการการพอตกราฟเป็น linear มันจะพอตเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหมครับแต่ Log scale จะเห็นได้ว่าช่วงเปลี่ยนระหว่างอย่าง ห้า ไป สิบ เนี่ยมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าช่วง สิบ ไป สิบห้า เนี่ย มันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันทำให้เขาบอกว่าตัว linear เนี่ยมันอาจจะไม่สมเหตุสมผลมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในการเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นเนี่ย ขึ้นห้าบาทเหมือนกันขึ้นห้าบาทเหมือนกันแต่ว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะครับคือมันมันไม่ เป็นไปตามรอบของมันที่มันถ้าขึ้นห้าบาทเหมือนกันแต่ว่า นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การได้รับเนี่ยมันไม่เท่ากันทำให้ log log scale เนี่ยเวลาเวลาตี pattern เนี่ยมันจะทำให้แบบพอวัดเป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีกมันก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมมันจะไม่เหมือน linear linear มันจะไม่ใช่สมมุติวัดเป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ไม่ใช่มันจะไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นักลงทุนนะครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ยผมก็เห็นกันใช้ linear เป็นหลักนะครับส่วนตัวผมก็ใช้ linear นะครับแต่จะใช้ log ก็ต่อเมื่อแบบดูกราฟแบบใหญ่ๆยาวๆเงี้ยอย่าง Bitcoin เนี่ยถ้าดูภาพใหญ่จริงๆเนี่ยแล้วจะหา pattern เนี่ย ก็อาจจะไปใช้ log แต่ว่าส่วนมากแล้ว แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ใช้ linear นะครับในการตี pattern ก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับนักลงทุนว่าชอบแบบไหนนะครับส่วนมันมีทฤษฎีนะครับในการ log อ่า linear scale กับ log scale นะครับผมเคยเขียนไว้ในเว็บไซต์นะครับนักลงทุนสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับว่าการ plot linear scale เนี่ยมันจะเป็นเงี้ยอันนี้กราฟเล็กมองเห็นไหมครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ log scale เนี่ยมันจะไม่ใช่นะครับคือมันจะพลอตเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่า หนึ่ง ไป สอง กับ หนึ่ง กับ สอง ไป สาม เนี่ย มันมันจะ หนึ่ง ไป สอง เนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ สอง ไป สาม เนี่ยมันจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยช่วงเปลี่ยนจาก ห้า ไป สิบ เปลี่ยนแปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ช่วง สิบ ไป สิบห้า เปลี่ยนแปลง ห้าสิบ ช่วง สิบห้า ไป ยี่สิบ เปลี่ยนแปลง สามสิบสาม จริงๆมันคือการเปลี่ยนแปลง ห้า บาทเท่ากัน นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่เท่ากันแล้ว แต่ว่าเวลา Log scale เนี่ยจากเดิมนะครับ เราจะดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ละช่วงครับ คือคิดระยะห่างคิดตามสัดส่วนของอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้า Log scale ทั่วไปเนี่ยจะใช้อยู่ที่ฐาน สิบ จริงๆมันเปลี่ยนฐานได้แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้อยู่ฐาน สิบอ่านะครับ คือก็ไปลองศึกษากันดูนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของผมได้ เดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เผื่อไว้ว่านักลงทุนเนี่ยใครที่จะแบบดูกราฟใหญ่ๆ ดูกราฟแบบช่วงที่มันเปลี่ยนสเกลมันเปลี่ยนเยอะๆเนี่ย ก็ลองไปใช้ Log scale กันดูได้ เพราะว่ามันจะเห็น pattern ในการตีแบบ trend line ได้ดีกว่า หา pattern ในการแกว่งตัวได้ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนักลงทุนมากนะครับ ก็สวัสดีครับ